OverTopup
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกปลอดภัยไม่มี refund มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน และที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี ไม่มีประวัติลูกค้าเคยโดนโกง เติมง่ายๆเพียงแค่กดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็เติมได้นะครับ ไปจัดกันเลยครับผม Let's go สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวกลานซันโซโซล่านะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่า โหเป็นตัวที่ บิดโหดมากนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผม เปิดมาในคลิปล่าสุดนะครับ กดทีที่สองก็มาเลยนะครับ ออกง่ายอยู่นะครับสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้นะครับผม ก็มาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับ เป็นร่างแรกของ การ์ดเชลซีไม่ใช่ของการ์ดเชลซีร่างแรกในเกมเลยนะครับผมซึ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ตัวเขาไม่ค่อยสูงนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับอายุ สามสิบเอ็ด และร่างนี้นะครับ ก็ถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมมาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับผมเล่นไปสิบเกมนะครับสาม assist สี่เอ้ยสี่ assist สามประตูนะครับก็เป็นนักเตะอิตาลีนะครับผมก็อยู่เล่นให้กับเชลซีนะครับ ส่วนสไตล์ Creative Playmaker นะครับก็เหมือนเดิมคนเราไม่ค่อยชอบเล่น Creative สักเท่าไหร่แต่ว่า หลังๆมานี่รู้สึกว่า Creative Playmaker เล่น เอส เอส จะเก่งมากนะครับก็ พอใช้ได้นะครับเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็ตั้ง Attack ให้ก็มันก็จะบุกดีอยู่นะครับผมส่วนค่าพลังนะครับ Overall จริงๆทำได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมเอาแค่หนึ่งร้อยหกเน้นไส้ในที่ใช้งานเป็นหลักนะครับ ก็ เกมรุกนะครับผมแปดสิบเก้านะครับถ้าเกิด Boost Striker จะเป็นเก้าสิบนะครับ ส่วนความคล่องตัวนะครับ ball control dribbling นะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบสี่แล้วก็ tight possession อีกเก้าสิบสี่นะครับก็ เลี้ยงบอลคล่องนะครับผมเหมือนจะมี skill momentum dribbling มาด้วยนะครับก็ เป็นตัวที่เลี้ยงบอลติดเท้าอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับส่วนจ่ายบอลนะครับผมอัพแค่เจ็ดสิบแปด ไอ้แปดสิบเจ็ดนะครับเพิ่งพูดสลับกันแปดสิบเจ็ดนะครับแปดสิบเจ็ดกับแปดสิบเจ็ดนะครับอัพเก้าสิบ เก้าสิบก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบส่วนจบสกอร์เก้าสิบสองนี่ครับลูก set piece นี่คือเป็นตนเตะลูกตั้งเตะดีมากนะครับเก้าสิบเก้าเลยนะครับลูก curve เก้าสิบแปดนะครับคือยิงโค้งเก้าสิบแปดอ่ะจะจบสกอร์เก้าสิบสองนี่คือลูกโค้งนี่มีผลกับ blitz curler ที่สุดแล้วจากที่ผมลองมานะครับเพราะว่าเล่นในเกมมันโค้งจริงๆนะครับทุกคน speed นะครับเก้าสิบสองนะครับ acceleration ออกตัวเก้าสิบห้านะครับ kicking power เก้าสิบเอ็ดนะครับความแข็งเจ็ดสิบแล้วก็ balance เก้าสิบเจ็ด stamina แปดสิบ แปดสิบเจ็ดแล้วก็เท้าข้างไม่ถนัดก็ high ปกตินะครับไม่ใช่เป็น very high ก็ ยิงบิดได้แค่เท้าขวาเท้าเดียวนะครับเท้าซ้ายจะไม่ติด blitz curler นะครับผมก็ ไม่ไม่ใช่บิดสองเท้านั่นเองนะครับ ส่วน booster นะครับผมก็สุ่มได้เป็นฟัน Fantasista นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเลี้ยงบอลนะครับผมก็โอเคและไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าใคร จะเลือก boost ก็แนะนำเป็น striker เอาละกันนะครับ สกิลที่ให้มานะครับ Double Touch Flip Flap นะครับ Sole Control Momentum Dribbling นะครับ Long Range Curler Blitz Curler นะครับ Long Range Shooting One Touch Pass Two Passing นะครับ แล้วก็ Gamesmanship เนี่ยพุ่งล้มนะครับผมก็เรียกฟาวอะไรอย่างนี้นะครับ มี Momentum Dribbling กับ Blitz Curler เป็นสกิลพิเศษมา สอง สกิลนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่า สกิลดีมากนะครับและบิดนี่น่าจะเป็นบิดแท้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับบิดเข้าบ่อยนะครับส่วนสกิลที่เพิ่มเข้าไปนะครับหลักๆก็น่าเป็น Fighting Spirit Weighted Pass นะครับ Pinpoint นะครับ พวกสกิลจ่ายส่วนใหญ่นะครับก็เพิ่มได้นะครับ ก็ อาจจะเป็นสกิล Outside Curler นะครับ Long Range Shooting อะไรอย่างนี้ก็เพิ่มยิงไกลเพิ่ม Dribbling Shot หรือว่า Knuckle Shot แล้วแต่ชอบก็ใส่เข้าไปได้นะครับสำหรับผมสกิลก็แนะนำประมาณนี้นะครับ ก็วิธีการอัพนะครับผมก็อัพแบบผมนะแล้วก็ booster แบบผมก็จะได้พลังสวยๆนะครับอัพเป็น เก้า ห้า สี่ สิบสอง สิบ แล้วก็หนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้เน้นไปทางการเลี้ยงบอลสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า speed มันน้อยนะครับก็เลยเอามาเพิ่ม speed มากขึ้น แล้วก็ เลี้ยงบอลก็น้อยลงนะครับ เน้นเน้นไปทาง blitz curler มากกว่านะครับคือหาจังหวะยิงบิดโค้งๆนอกกรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับค่าพลังวิธีการอัพนะครับส่วนตั้งใน in match นะครับผมก็จะให้เขาเล่นลูก set piece ทั้งหมดเลยนะครับคือแบบค่าพลัง set piece โคตรโหดลูกเตะมุมแม่งร้อยหนึ่งนะครับลูกฟรีคิกเก้าแปดนะครับผมเนี่ยโอ้โหลูก curve นะมันมาจากค่า curve นะฟรีคิกนะครับโอ้โหโคตรโหด ค่า curve กับค่าลูก set piece นะครับก็คือดีนะครับผมว่าเดี๋ยวไปดูในเกมกันแล้วกันนะครับว่าสำหรับกลานฟันโซโซล่านี่จะเก่งขนาดไหนนะครับไปครับ ใน rank ดิวิชั่นหนึ่งนะครับณปัจจุบันหลังอัปเดตวันพฤหัสนะครับก็จะเจอแต่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง ผมไม่ค่อยอยากทำคลิปเจอกับดิวิชั่นสามในช่วงสัปดาห์แรกหลัง re-rank นะครับมันบางคนก็เก่งแต่ส่วนใหญ่จะเจอดิวิชั่นสามนี่แบบ ไม่ค่อยขึ้นดิวิชั่นหนึ่งมาก่อนนะครับก็เลยคิดว่า วัดฝีมือไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็คือบางทีเขาเขาอาจจะเก่งแต่ว่าคือถ้าเทียบกับ rank ดิวิชั่นหนึ่งจริงๆอ่ะมัน มันมันรีวิวได้เห็นผลมากกว่านั่นเองนะครับผม มา อันนี้คือเจอดิวิชั่นหนึ่งแท้ๆเลยนะครับก็มาดูกันนะครับว่าใน rank ดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเราจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วตัวมันจะหาพื้นที่การยิงหาพื้นที่จบสกอร์อะไรเงี้ยได้ดีไหมนะครับสำหรับคนที่เจอคนเล่นเก่งๆนะครับเพราะว่าถ้าเจอกับดิวิชั่นสามบางทีเขาก็อยู่ดิวิชั่นสองมาก่อนอยู่ดิวิชั่นสามเลยไม่เคยขึ้นหนึ่งขึ้นสองเงี้ยก็เขาก็สู้เราไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเราเล่นจนขึ้นดิวิชั่นหนึ่งบ่อยๆแล้วความความนิ่งอ่ะมันจะต่างกันนะครับแล้วการเล่นเกมรุกเกมรับก็จะต่างกันด้วยนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันในเกมนะครับว่า โซล่าอาอีเราเนี่ยจะสามารถ ยิง blitz curler ได้ดีแค่ไหนนะครับ
The noise is just about reaching a crescendo here as these two sides get ready to lock horns.
มาครับผมเริ่มเกม ครับฝั่งเราจะ เป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ ก่อนนะครับเพราะเรา เป็นเจ้าบ้านนะ
This is football at its finest.
ครับ เรามาชุดสีแดงดำปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับฝั่งตรงข้ามมาชุดสีน้ำเงิน
Well, colour and passion just oozing from the stands here.
น้ำเงินขาว นะครับ ไม่รู้ทีมอะไร นะครับ
These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it.
น่าจะ ไม่รู้แหละ <laughs> น่าจะทีมอะไรวะเนี่ย ทีมจากปารีสมั้งคิดว่านะครับทีมจากลีกฝรั่งเศสนะครับ
There's the whistle. Thuram playing game number one hundred for his current employers.
แต่บอล ได้ครับ ได้จังหวะต่อบอลขึ้นมาข้างหน้าครับ
Yeah, something that I mentioned to him in person before the match, Peter, although it took some time to...
เปเล่ เปเล่ร่าง ใหม่นี่ก็เล่นดีนะครับเก่งอยู่ครับ turn มาลูก นี้แล้วปั่นโอ้โห โอ้ใครอยู่ข้างหลังเก็บบอลให้ ด้วยนะครับโอ้โห
Pele made it all look so simple there before he invited his own complications.
แม่งเอ้ยลั่นนะครับผมกด ลืมลืมกดยกเลิกเอ่อ กดค้างเยอะไปหน่อยนะครับมันก็เลยเต็มหลอดอะข้ามคานนู่นนะครับ
Mbappe.
ไปครับผมจังหวะนี้คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับไหลมาให้ที่โซระอาอีครับออกข้าง
Solar.
มาสวยแล้วหาพื้นที่บิสครับ
Oh, that's fabulous. And the shot!
จ่ายไปติด
It's anyone's ball now.
ยิงบิดติดตูดไปครับแต่ว่าโดนสวนกลับขึ้นมาครับ
Could move up a gear here.
เอ่อเชฟเชนโก้นี่ครับผม
Xabi Alonso
เปเล่จะจ่ายให้เชฟ เชนโก้ครับตัดได้ที่เบเกอมี่และเป็นทางด้านของโซระอาอีนะครับจ่ายมาให้ที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ครับแต่หลายคนแม่งเริ่มงงนะโซ
shortchanges him with that pass. Mbappe.
ระอาอีคือใครวะนะครับสำหรับ
And this is Pele.
เด็กยุคใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับผมสำหรับเด็กยุคประมาณ
Looking for options for movement. Messi.
เก้าสิบถึงสองพัน นี่น่าจะรู้จักอยู่นะครับโซระอาอีนี่ครับผม
Xabi Alonso.
เป็นสุดยอด
Passing is crisp and sharp.
ดาวยิงญี่ปุ่นนะครับ
No, that's been intercepted. Milan are enjoying the lion's share of possession, but nothing yet to show for it.
เด็กๆสงสัย ครับไป search ใครว่าคือโซระอาอีนะ ครับ มันก็จะเพลิดเพลินทีเดียวเชียวนะครับผมไปครับผมจังหวะนี้สวนกลับขึ้นมาครับให้มาที่โซล่าครับกัมโซโซ ล่าจ่ายมาที่
Pele looking to be a menace in the final third.
เปเล่คึงบอลอยู่ครับทางด้านของไร้กาดก็เข้าแย่งไม่ถึงครับแล้วเป็นแกลนมุลเลอร์ครับ
Here's Mbappe. Goes for a shot!
ได้ซัดทักทายด้วยซ้ายครับ แต่ก็
Denied by an instinctive save.
ถูกเซฟไป ได้ครับ
Really looked sharp there, didn't he? That's very well played.
ร่างนี้มุล เลอร์นี่ก็เล่นค่อนข้างโหดเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มีคลิปรีวิวจาก
Milan with the corner.
คลิปหน้านะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันนะครับ
They're first.
หมายผมกดลูกสูตรให้คิเลียนเอ็มบัปเป้กด double touch ซัดหลอด
Milan really do
ม่วงนอกกรอบลูกนี้ยังเซฟไปได้ครับ
And again the keeper stands strong.
ก็เป็น ประตูเป็นไม้ไม่ยองนะครับ
Mbappe really can't believe it.
เซฟไปได้นะครับใช่ ป่าวะใช่ไม่ยองป่าวะ
Foiled by the keeper again.
น่าใช่นะครับ
Corner number two then.
เห็นชื่อแวบๆอยู่นะครับ แล้วหมาไม่ขึ้นมากันครับผมขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับลูกสูตรไปทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับดึงล้อ double แล้วหลอดม่วงครับเสาแรกยังเซฟได้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผู้ รักษาประตูฝั่งตรง
Another save.
ข้าม นะครับโอ้ไม้ไม่
Well, the keeper saved his team again here, Peter, but he needs more protection from this defence.
ยองหรือเปล่านะครับ ไม่เห็นชื่อครับเดี๋ยว รอตอนจังหวะเขาได้บอลนะครับ
Corner number three coming up.
ถ้าไม่ออกมากันผมซัดอีกรอบนะครับอันนี้กันไหม อ่าไม่เขายังเลือกกันเสาแรกนะครับงั้นเราเปิดไปที่เดิมครับ แล้วจังหวะนี้กด double เอาไม่ติดอ้าวชิบหายแล้วกด
And tries to finish!
double ไม่ติด โอ้โห โอเคครับผม อ่าสวนมา
And now a sudden chance to counter.
ตัดบอลได้อย่างนี้ก็ รอดยากครับจังหวะนี้ อือหื
Very nicely done.
อโดนตัดบอลไปครับโอ้แล้วโดนสวนกันมาอย่างนี้นะ ครับบาติสตูต้าอ้าวช้าอย่างนี้
Well, that is good.
โดนครับอ้าว
Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined.
โอ้ ก็ยังสวนไม่คมครับ แต่ยังตัดบอลได้ ครับอันที่อังเดรเปโรครับ โซล่าเอาอีก ไปครับ โซล่ามา
Zola is a player who then
แล้วจังหวะนี้ดึงรอแล้วบิดเกินล่าโอ้โห โอ้โคตรโค้งทุกคน
It had to come!
กดบิดลูกนี้ไปครับ
Just had to come!
เอา เรื่องครับ โอ้แล้วจังหวะนี้จู่ๆก็ซัดบิด
He had to have his say.
curler โค้งๆไปเลยครับโอ้โห
Gorgeous, just gorgeous.
อ๋อขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ครับจากแกลนฟรานโซโซ
That was magnificent. The way he cut it so perfectly, I think he's even managed to surprise himself, Peter.
ล่านะครับ มาแล้วครับ ผมจังหวะนี้ฝั่งตรง ข้ามก็เร่งเครื่องขึ้นมาครับโดนตัดได้ที่พลักติกเวล่า
A one nil lead established.
แต่ตรงนี้จ่าย one two มาที่โซล่าครับ
Well, I guess this ought to make things interesting, Peter.
ดึงรอครับ แล้วไหลโอ้โหไม่ผ่านครับติดครับแล้ว
No doubt the opposition will now be forced to play a, a more open and riskier game.
โดนสวนขึ้นมา ก็ยังดัก ได้ที่พลักติกเวล่าครับ เปโร
And if you have just joined us, still just one goal between them, and the score is one nil.
สวยแ ล้วมาที่โซล่าอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ ขึงดึง แล้ว fake shot มาโอ้โหแต่ว่าเขาไม่หลงครับเบลติยังตัดได้อ้าวแล้วจังหวะนี้จ่ายติดมาหักแล้วปั่นโค้งลูกที่สองโอ้ยเฮ้ย เชี่ย เฮ้ยเวอร์ไปเปล่าผืนปั๊บปั่นปุ๊บเข้าเลยทุกคน
Does it get?
เชี่ย โซล่าเอาอีก
At it again in double quick time.
เอาเรื่อง จัดนะครับ เด็กๆที่ไม่รู้จักก็อย่าไปหา search ชื่อนะครับผมเดี๋ยวมันจะ
Beautiful, just beautiful. The joy of the moment.
เมื่อยนะครับ
Oh, give me this every week.
แล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วโดนสวนขึ้นมา
The technical ability was superb.
ครับ แล้วเป็นลีโอเนลเมสซี่ยิงลูกนี้ก็หลุดกรอบไปครับ
Messi! Oh, surely that deserved better. He did well there.
ยังนำอยู่ที่ สองประตูต่อศูนย์ครับผม
Held his run enough to ensure he didn't stray offside.
เป็นโซล่า ครับปั่น โค้งๆไปสองลูกครับ ผมว่าน่าจะมีโอกาสปั่นยากแล้วนะครับเพราะว่าโดนปั่นไปสองลูกเขาน่าจะกันโซล่าผมแล้วนะครับล่าสุด ผมตั้งมาครับ ก็ไม่ได้ครับโดนเก็บไป
He's a sharp hit the ball here.
สวนขึ้นมา เป็นหน้าของเปเล่แต่ถูกตัดมาครับ แล้วจังหวะนี้ก็จ่าย
Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking.
ติดเมสซี่ครับแล้วโดนฝั่ง ตรงข้ามสวนขึ้นมาเชฟเชนโก้ one two กับเปเล่แล้วจังหวะนี้เลือก
Picked out brilliantly.
เสียบ แล้วเสียบเอ้า
That could well leave a mark. Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
ฟาวเหรอ เฮ้ยโดนบอลไม่ใช่เหรอทุกคน
Milan present their opponents with the best possible chance here.
มันโดนบอล นะ โอ้เรียบร้อย ครับจุดโทษครับทุกคน โอ้โดนจุดโทษเลยนะครับ
Well, the keepers these days have done their homework.
ใจผมสั่งให้ไปขวาทุกคน ผมว่าเขาไม่ยิงกลางนะเพราะว่า rank division หนึ่งไม่ค่อยยิงกลางนะวัดใจนะอืม
And that's one back!
ก็ เรียบร้อยครับเป็น สอง หนึ่งครับตีตื้นขึ้น
A time for a cool head, and that is precisely what he showed.
มาจากลูกจุดโทษนะครับผม เราก็
Well, I'm not sure what body language the keeper was trying to read,
เสียบมั่วเองนะครับ ก็ มันมันก็ นะน่าโดนเสียบอยู่อะ
but it didn't work.
<laughs> ก็มันหลุดเดี่ยว ขนาดนี้นะครับ
This is threatening to become a really good game.
อ้าวกระตุกกระตุกกระตุกอ่าเรียบร้อยครับกูบิดเต็มหลอดเลยครับ <laughs> บ้าเอ้ยแม่งกระตุก
A really close save and the last action of the first half.
ทุกคน เน็ตวาร์ปนะครับ โอ้แล้วเมื่อกี้
Milan are up by one then, but really feel they should be up by more.
ตั้งใจที่จะบิดแค่ครึ่ง หลอดนะแม่งกด เต็มหลอดอย่าง นี้มันก็เรียบร้อยครับข้ามคานไปอะ
Caution Certainly not on the agenda here
มาผมเดี๋ยวมาดูครึ่งเวลา หลังนะครับเราก็จะเล่นในแผน
for both sides. Well, it's a lead that's by no means convincing.
ชุดเดิมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า
The manager can't
ยังใช้ได้อยู่นะ ครับ
go too easy on his players here. I think they need to re-establish that focus and,
มาผม ข้ามเริ่มเคลียร์มาก่อนครับ
and try to lift the purpose again.
มาที่ ชาบิอลอนโซ
They want a good start to the second half.
บาติสต้า บาติสครึ่งรอจ่ายมาเมสซี่วันทูให้กับเป เล่ครับเป
Milan head into the half-time break with a narrow advantage.
เล่จ่ายเร็วมา เปเล่โดนตัดได้ที่เวร่าครับแล้วเราจะ
It is two one.
สวนกลับมาทางด้านของการเฟโซโซล่าครับ แทงช่องขึ้นมา
And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
ก็ไม่ ทะลุครับ แล้วจังหวะ ฝั่งตรงข้ามสวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วจังหวะนี้คึงอยู่เชฟเปนโก้โดนตัดได้ที่ฟันได้
And this is Shevchenko.
แล้วเราจะ
Well, that defending is unapologetically persistent.
โต้กลับก็ไม่ได้ครับโอ้โหคือ
It's almost personal.
เกมเร็วเราไม่ค่อยแม่นเลย นะครับ
And it had to be. And Batistuta!
จังหวะนี้อุ้ยบ้าเอออยู่ๆก็ซัดนะครับ
And the keeper has reacted superbly there.
ฟันเดอร์ ซ้ายครับสาดยาวขึ้นหน้า มา
Batistuta clearly thought he had the beating of the keeper.
สวยเก็บได้ ครับ ที่เปเล่ครั้งหนึ่งวันทูมาแกนมุลเลอร์ แกนมุลเลอร์ให้เปเล่ครับเปเล่เอาจ่ายโอ้โหโซล่ามยังไม่วิ่งนะครับแล้วจ่ายไปจะมา
Now it's Pele.
ติดอีกแล้ว
That was good pressing, forced the error to put an end to it before things could get even more threatening.
แล้วจังหวะนี้ จะสวนก็ ยังติดเกมรับเรานะครับโอ้เกมรับเราทำได้ดีนะครับมาครับวันนี้ วันทูโอ้ติด
Well seen, saw that coming. That was well played, well stopped.
ยังไงโอ้โห มันคุกคักติดตึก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 ไปหมดนะครับ
They want to be quick here. It's breakaway time.
แล้ว เป็นทางด้านของเปเล่ก็โดนจิ้มไปเบเกอมี่
He's got away. Bergomi
เขี่ยขึ้น หน้าไปเลยครับโอ้คือเอาชัวร์ไปก่อนนะเพราะว่าบอลมันคุกคิกอย่างนี้
gets good distance on it.
อันตรายนะครับ
And it's Messi.
แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วลูกนี้กดเลาะมงก็ยังติดเซฟครับ
And this is Shevchenko! Oh,
ก็ฝั่งตรงข้ามก็ยิงดีแล้วนะ
second reaction.
ครับแต่ว่าประตูเราดีกว่านะครับผม
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
ต้องให้เฮดิตเอ้ยให้เครดิตนะครับให้เฮดิตคืออะไร ให้เครดิตผู้รักษาประตูเราด้วยนะครับผม ก็ฝั่งตรงข้ามนะครับมีเปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็จะใช้ชุดเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนนะครับยังมั่นใจอยู่นะครับ อืมนี่ไงไม่เปลี่ยนนะครับซัดเปลี่ยนต่อหน้าต่อตากูเลยนะครับ เอาพี่โดลงมาแทนทางด้านของคิเลียนนะครับเพื่อเอามาเล่นลูกกลางอากาศนะครับผม แล้วเป็นทางด้านของลูกเตะมุมของฝั่งตรงข้ามนะครับเขาจะเล่นลูกเตะมุมมา
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
เป็น ชาบิอลอนโซ่ครับ จะเปิดลูกเตะมุมมา บังลูกสูตรไว้ก่อน เปิดเข้าในมาหม่งตั้งครับเบเกอมี่
Bergomi attempts a clearance.
หม่งเคี้ยวมา แล้วเป็นทางด้านของชาบิอลอนโซ่อีกครั้งหนึ่งครับแล้วจังหวะนี้เปิดมาก็ถูกฉกทิ้งได้ครับ
And this is Xabi Alonso. Crosses it in. Keeper has taken decisive action.
แล้วเป็นจังหวะสวนกลับ แบบนี้อันตรายแน่นอนครับดึงรอ
That's exactly what they need to keep doing.
เปเล่แทงมาแกนมุลเลอร์ครับแล้วมาที่โซ
Carry on plugging away and eventually you might just get that little break.
ล่าอาวีแล้ว ไหลยังสวยอยู่ ครับอ่าแล้วจังหวะ นี้ ดึง ขึ้นมาแกนมุลเลอร์ออกทางด้าน
Well, they're looking a whole lot more urgent now.
ขวามาให้มาที่โซ ล่า
You know, the interest value in this game might just take off from here.
โซล่าคึงรอคึงรอแม่ งเอ้ยมันมัน มันดักมันดักอยู่ข้างในครับไม่ให้เราตัดเข้าไปบิดนะครับโอ้โหเนี่ยไหม เขาดักบิดนะครับถ้าเราไปด้านหน้า
Not the most accurate pass.
นี้ก็จะหลุดได้นะครับมาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเข้าข้างหน้าดูนะแบบไม่หักเข้าบิดนะ
Pele,
สำหรับโซล่านะครับ
he's chosen to go back.
เขาก็กันลูกบิดแล้วแหละนะครับ แกมเลอร์โอ้โหจ่ายติดว่ะ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับไปเซตกันใหม่ครับโอ้
Cristiano Ronaldo, a player so deservedly decorated with praise and glory.
โหแล้วจังหวะนี้โดนสวนขึ้นมาเป เล่ จ่ายโยนครับตอกส้นมาถึงบาติสตูต้าครับ
Now it's Pele.
แล้วเปเล่อีก
Oh, really well played.
ครั้งหนึ่งโดนลุมสองตัวก็ไม่ไหวครับแล้วจังหวะนี้เราจะ สวนกลับครับ
Well, there's plenty to like about this approach.
โซล่า ให้มาที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
โซล่าอีกครั้งหนึ่ง แทงช่องมาโรนัลโดวิ่งควบแล้ววิ่งแซงสวยครับโรนัลโดเข้าไม่ได้ครึ่งรอแล้วจังหวะนี้โซล่าดึงหลอกเหมือนจะเข้ามุมแต่ไม่ครับแล้วเปิดลูกนี้ขึ้นเคโอ้โหขึ้นโขกขึ้นเคคืออะไรนะครับ
Zola. Zola.
ขึ้นโขกเปเล่ครับโอ้โหก็เป็นแอส ซิสโซล่านะครับเห็น
Two up now, and they are cruising.
ไหมครับ ฝั่งตรงข้ามเขาปิดมุมเท้าขวาเราไม่ให้เราเข้าไปบิดนะครับเราก็เลย
Satisfyingly simple. There's almost a sense of beauty to this.
เปิดโหม่งแม่งเลยนะครับ
He did so well there, attacking the ball the way he did.
เอาเรื่องครับผมทุกคน
He got a strong forehand behind that one.
ก็เป็น สามหนึ่งแล้วนะครับผมลูกแอสซิสจากโซล่าเลยครับโอ้เอาเรื่อง
So the lead now is two.
ตรงนี้ตัดได้ครับ สาดยาวขึ้น มา
Yeah, I can't think of a better time, Peter, to get that two-goal cushion.
โซล่าอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวฟาโซโซล่าครับ
That, for me, should be decisive.
จ่ายไม่ผ่านครับ ตัวสวนขึ้นมา
And that is as far as they're going to go.
บาติสตูต้าครับ แทงช่องเอ้าแล้วถึงเปเล่โอ้โหโดนเลยทุกคน
He scores!
แม่นำปั๊บโดนปุ๊บนะครับตีตื้นขึ้นมาอีกรอบนะครับนำแค่
Late drama! Late goal!
หนึ่งลูกนะ
This will be one frantic ending!
ครับ ก็เหมือนโซล่าผมจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไปเล่นเป็น
Another moment of magic, a real wow moment.
เอสเอสดูนะครับแล้วก็
Oh, what a finish.
ตั้งเป็น Counter Target นะมันก็จะ
I mean, an instinctive finish at that, and he probably didn't even have time to, to think about it too much.
ได้ไม่ต้องวิ่งนะ ครับ เพราะว่าต้องการให้แฮ ตทริกนะครับผมมันขาดอีกลูกเดียวมันแฮตทริกแล้ว ตั้งเป็น Counter Target นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็เป็น Anchoring ด้วยนะครับ สำหรับโซล่านะครับ การฟาโซโซล่านะครับ เปลี่ยนมาเล่นเป็น ซี เอ็ม สาม ดีกว่านะครับ เอา ซี เอ็ม เอฟ มาแพ็คช่วยเกมรับด้วยนะครับ ถ้าเล่นเป็น เอ เอ็ม เอฟ มันก็จะเติมสูงเกินไป เดี๋ยวโดนสวนเดี๋ยวซวยนะครับ มาครับผมเหลือเวลาแค่ห้านาทีก่อนทดเวลานะครับ
Got changes here from both sides, in fact.
มาครับ เวียล่า จ่าย ขึ้นหน้ามาเป
We have got ourselves a game here.
โร ไปไม่ได้ก็ดึงรอครับ กัด มุลเลอร์แล้วโซ
I think we're just about done here.
ล่าวิ่งแล้วจังหวะนี้แทงช่องมาการฟันโซ่ แฮตทริกเรียบร้อยครับ โอ้โหเปลี่ยนเทคนิคปั๊บขึ้นมายิงปุ๊บเลยนะครับสำหรับการฟันโซ่โซล่า
Pomp, panache, passion.
นะครับ
This, a man full of it all.
วิ่งทะลุทะลวงดีจัดนะครับผมก็
Truly superb.
ขึ้นนำห่างไปครั้ง หนึ่งครับออกจะบอกนะว่ายอมแพ้แล้ว
A goal of such supreme quality.
เรียบร้อยครับ ผมถึงกับยอมแพ้นะครับ
And that's it.
ก็สำหรับการฟา โซโซล่านะ
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
ครับโหคือเป็นตัวที่บิด curler โหด มากนะครับก็ บิดจนโดนปิดมุมบิดนะครับ แต่ก็ยังมีทีเด็ดในการจ่ายบอลนะครับ ก็เอามาเปิดโหม่ง
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
ได้แล้วก็ จ่ายบอลให้เพื่อนเล่นได้นะ ครับก็ใครที่ ไม่มีเอ
Thank you very much for your cooperation.
เอ็ม เอฟเก่งๆหรือ เอส เอส Blitz Curler เก่งๆ แนะนำให้ครับให้เปิดการฟาโซโซล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะบิดคมแค่อาทิตย์แรกหรือเปล่านะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า บิดเป็นลูกโค้งที่ได้ลุ้นตลอดนะครับผมใครที่ไม่มี Blitz Curler ดีๆก็จัดได้นะครับ โอเคผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับผมมาเจอกันครับ
ดีเจ บี